โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้ทุกคนกลับมาอยู่ในรายการของ Knight Stars และวันนี้ทุกคนกลับมาอยู่ในเกมของ Steel and Flesh Super Hard Mode EP ที่ 2 นั่นเองนะครับ ก็ EP นี้เนี่ยก็เราสานต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ ก็ EP ที่แล้วเนี่ยก็ค่อนข้างลำบากเลยทีเดียวนะครับทรหดจริงๆนะครับ ตอนนี้ผมก็มาพักอยู่ที่บาร์ของเมือง ปารีสนะครับสีชมพูนั่นเองนะก็เพื่อที่จะมาหา คู่หูนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะหาคู่หูเนี่ยเป้าหมายในวันนี้นะครับ ผมมีเป้าหมายว่าก็คือเรานะครับจะมีอาณาจักรสักอาณาจักรหนึ่งนะครับเป็นของตัวเอง และตอนนี้เนี่ยผมก็มีเป็นของตัวเองแล้วแค่หนึ่งอาณาจักรนะครับ แต่ว่าจะมีอีกอาณาจักรหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยผมไปแอบ เล่นนอกรอบมานะครับ พูดตามตรงเลยของเนี่ยแบบ ผลาญเยอะมากนะครับ เพราะตอนนี้ผมมีกองทัพหลักร้อยคนนั่นเองนะครับ ก็เลยเสียทรัพยากรกับการซื้อกับข้าวให้กับทหารกินนั่นเองนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาลุยกันเลยดีกว่า Here we go ดูซิดูซิ เรามีเมืองเป็นของตัวเองแล้ว นี่เลยนะครับ เมืองที่ว่าที่ผมมีเป็นของตัวเองก็คือเมืองนี้นั่นเองนะครับนะ ก็ได้ของมานิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ก็กำลังคิดอยู่ว่าจะใส่ดีไหมหรือจะขายดีนะครับ ผมก็ เอาจริง <laughs> ไม่อยากขายนะครับ เอาจริงอยากจะซื้อใส่นะ เพราะว่าจาก EP ที่แล้วเนี่ยผมแทบไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าเลยนะ แต่เสียดายจริงๆนะครับ ที่ของบางชิ้นเนี่ยมันใส่ไม่ได้เว้ย อันนี้คือประเด็นนะครับ ผมใส่เสื้อไม่ได้นะ ของที่ได้มาของดีๆนะครับ ใส่ไม่ได้เลยนะ แต่ละชิ้นเนี่ยมันต้องขายอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ก็ ไม่เป็นไรนะครับ ขายไว้ก็ดี ส่วนตอนนี้เนี่ย โอ้โห นี่เมืองแบบว่าเมืองกากมากเลยเนี่ย โอเค อันนี้คือกำลังพลนะครับ ผมคิดว่าจะบริจาคให้กับกองทัพเราสัก หน่อยก็ยังดีนะ เพราะตอนนี้คือกองทัพเรามัน เป็นกองทัพใหญ่ไงประเด็นน่ะ แล้วมัน <laughs> เสียกับทรัพยากรกับ อาหารเยอะมากๆเลยนะครับ โอเค ผมตัดสินใจแล้ว ผมจะบริจาคทหารให้กับ เมืองของเราหน่อยแล้วกันนะครับ เอาเป็นพวกนี้ นี่ นี่ นี่ด้วย นี่ด้วย ทหารม้าเก็บไว้ โอเค อันนี้ยัง ทหารม้าเก็บไว้ อันนี้ไป ชาวบ้านไป นักธนูเก็บไว้ก่อน ไป โอ้โห กองทัพเราจริงมันก็ <laughs> มันเยอะนะ แต่ส่วนใหญ่เป็นทหารม้านะครับ กับทหารแบบ ไอ้นี่ โอเค นี่ไป โอเค ประมาณนี้นะครับ ทิ้งไว้ก่อนแล้วกันนะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปหาเมืองเล็กๆสู้หน่อยสิ นั่นแหละพี่ชายทำดีมาก โอเค อันนี้ผมขออนุญาตตี auto แล้วกันนะครับ มันตี auto ได้นะครับ แต่คือหนึ่งเลยคุณห้ามแพ้ และสองก็คือคุณห้ามตายนั่นเองนะครับ โอ้ level up ด้วย อัพอะไรดีวะ อยากจะอัพ hunter มานานแล้วเว้ย คือผมไปอัพ skill การหาของมานะครับ พวก hunter นั่นแหละนะ โอเค hunter โอเค 30 พอที่เหลือก็เป็นอัพการป้องกันไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีจ้า แถวนี้มีอะไรให้ซื้อไหม ขอซื้อข้าวหน่อย ไปซื้อข้าวที่บ้านเราดีกว่านะครับ ตอนนี้เหมือน รถเยอะเนี่ยพูดจริง ไม่มีทหารคนไหนอยากจะเข้าร่วมกับคุณ ไม่เป็นไร ฉันไม่ว่า sell โอเค แล้วก็ขออนุญาตซื้ออาหารหน่อยครับ ซื้อมาเยอะๆเลย โอเค ซื้อหมดเลยก็ได้ แล้วก็ประมาณนี้นะครับ เมืองนี้มันมีพวกวัตถุดิบอะไรให้ขายไหม นี่ไม้นะครับ ถ้าตรงนี้มันมีร้านให้เปิดนะ มันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนแล้วกันนะ ว่าที่นี่มีอะไรให้ขายบ้าง มีหมู โอ้ย เปิดเล้าหมูดีไหม เปิดเล้าหมูดีกว่าทุกคน โอเค มีหมู2ตัวพอดีนะครับ โอเค แล้วค่อยจ้าง สวัสดีครับ มีเงิน มีอะไรซื้ออีกไหม พวก นี่ โอเค โอเค แล้วก็ไปใส่ร้านค้าเรานะครับ แนะนำให้เปิดร้านขายของนะครับ ดีมากเลยนะ ผมพูดจริง จะได้แบบว่ามี อะไรขายนะครับ แล้วก็เราสามารถมาหาวัตถุดิบหรือหาอาหารกับร้านค้าของเราได้นะ แถวนี้มีเมืองกบฏให้สู้อีกไหม มันมีอีกที่หนึ่งนะครับ ก็คือข้างบนนั่นเองนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเราจะไปได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องดูกันก่อนแล้วกันนะครับ 78 นายนะ ดูได้นี่ดู เฮ้ย เมืองกล้าตีหมู่บ้านของพี่ชายเหรอวะ เองกล้าดีได้ยังไง เฮ้ย โอเค กันเมืองนะครับ เหลือ3นาย ออโต้เลยแล้วกัน อู้ได้ของมาเยอะด้วย thank you เฮ้ย โอเค ญี่ปุ่นมาบุกถึงนี่เลยนะทุกคน ทุกคนเห็นปะ <laughs> เมืองสีชมพูข้างๆเราเนี่ย ญี่ปุ่นบุกมาถึงนี่เพื่อตีกับกบฏนะครับ เหลือเชื่อเหมือนกันนะ โอเค เป็นเมืองฟรีของเราไป ดูซิเมืองฟรี มีอะไรบ้าง ขออนุญาตดึงทหารหน่อยครับ ประมาณนี้ แล้วก็มีชาวบ้านไหมของเรา ทหารไหนกากๆบ้าง อ่ะ มาแลกกัน 78 นะครับ น่าจะสู้ไม่ได้นะ เดี๋ยวค่อยมาสู้แล้วกันนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวหาที่แวะพักกองทัพกันก่อนแล้วกัน ถ้าให้ชัวร์เดี๋ยวเราไปพักที่บ้านแล้วก็บ้านเราแล้วกันเนาะ โอเค ไป let's go no ใครมาขอ จีนมาขอตังค์จากเรานะครับ โทษทีว่าไม่มีให้จริงๆ ถึงจะมีให้ฉันก็ไม่ให้หรอกนะ โอเค ขอลองระบบ Hunter ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคมา ผมมีแค่มีดปลา มันจะได้ปะวะ เหมือนไม่ค่อยขึ้นเลยนะครับ หรือเราไม่มีธนูวะ ผมเริ่มสงสัยแล้ววะ แป๊บนึงนะ ผมขออนุญาตขายของที่บ้านก่อน มา เดี๋ยวเราซื้อธนูสักอันกันก่อนแล้วกันนะครับ ขอธนูหน่อยจ้า ธนูราคา 7,000 เลยเหรอ เอาเป็นธนู อุ้ย spearman ว่ะ หอกปลานะครับ น่าสนใจ โอเค ผมซื้อมา2อย่างแล้วกันนะครับ ระหว่างมีดปลา เอ้ย หอกโยนกับธนู เดี๋ยวเราสวมใส่ธนูกันก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปล่า กวางแถวๆนี้นะ สวัสดีครับ ขอล่าหน่อย ขึ้นไหมเอ่ย ขึ้นไหมวะ Buy all Hunter มันมีอะไรให้เราซื้อไหมเนี่ย <laughs> มันมีอะไรให้เราได้ไหมเนี่ย โอ้ระบบ Hunter ไม่ค่อยขึ้นเลยนะครับ หรือมันเข้าแล้ววะ ไม่นะ เอ้า รัสเซียประกาศสงครามกับเรานะครับ Why ทำไม ฉันทำอะไร ฉันเป็นอะไร อุ้ยได้มาแล้วหนึ่ง โอเค สวย ราคาเท่าไหร่อ่ะ 100หรอ อุ้ย เขากวางนะครับ อันนี้ผมแนะนำจริงๆว่าให้เล่นโหมด Super Hard นะครับ มันจะได้แบบว่า มันจะได้เล่นแบบทุกระบบในเกมนะ เอาง่ายๆ แล้วทำไมเงินกูหายวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นวะ มันเข้าตัวเราไหมเอ่ย เข้าเลยครับ โอ้โห หนังสัตว์กับไอ้นี่ เขากวาง ค่า fighting เราเริ่มลดแล้วว่ะ เดี๋ยวเราไปสู้กับโจรแถวๆนี้นะครับ อาหารคุณเริ่มหมดแล้ว กูรู้แล้ว แต่ตังกูไม่มี ขายของกันก่อนแล้วกันนะครับ มีปลาโอ้ ไม่เอาสิพี่ชาย เอ้ย แต่เนี่ยขาย แล้วก็อาหารนะครับ ขายหนังสัตว์กับเขากวาง สวย แล้วก็ซื้ออาหารมานิดนึง ค่อนข้างเซ็งกับการ ใช้จ่ายในเกมนี้นะครับ ต้องจ่ายค่าแบบอาหารทั้งนั้นเลยนะ แต่ละครั้ง แน่นอนครับมันเซ็งจริงๆ มันน่าเบื่อจริงๆ ขออนุญาตซื้อของหน่อยครับ มีอาหารซื้อไหม โอ้ มี แต่แพงจังเลยพี่ชาย โอเค เรียบร้อยประมาณ2อย่างนะครับ ที่นี่มีกบฏให้ตีไหม ไม่มีนะครับ แล้วเมืองเราแม่งแบบอยู่ไกลด้วยนะ อุ๊ย ไม่นะ ตรงนี้ผมทำธุรกิจไว้นะครับ <laughs> ผมรีบไปช่วยเพื่อนบ้านก่อนแล้วกัน โอเค รีบไป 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 กองทัพมันใหญ่ มันวิ่งช้ามากนะครับ อันนี้พูดจริง อุ้ย รู้แล้ว รู้แล้ว กูไม่มีเงิน กูรู้ว่าหิว กูก็หิวเหมือนกัน แต่ตังกูไม่มี อ้าว มาไม่ทัน มาไม่ทันซะงั้น มันเป็นการอะไรที่ไม่ดีมากเลยนะครับ ถ้าปล่อยให้กองทัพหิวนานๆเนี่ย แต่ว่าเราต้อง อุ้ย เราต้องไปว่ะ ต้องรีบไปนะครับ ไปช่วยทางนู้นก่อนแล้วกัน Let's go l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 et's go เร็วเข้าเร็วเข้าพี่ชาย กูรู้แล้ว กูไม่มีข้าวใช่ไหม มันก็เหลือนี่ อ๋อ มันเหลือแต่อาหารอันนี้นะครับ อาหารฟางนะ ของพวกสัตว์นะครับ ถ้าปล่อยไว้นานในกองทัพผมตายได้เลยนะเนี่ย เร็วเข้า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  รีบไปช่วยฝั่งนู้นก่อนเร็ว